ครับเราจะมา เช็คเครื่อง ย่อยกิ่งไม้นะครับผม ตัวนี้เป็นยี่ห้อ POLO ครับ CSV 1500ครับเครื่องยนต์ลอนซินครับผม15แรงครับ อันดับแรกเราก็เช็คน้ำมันเครื่องครับผม เปิดฝาออกมานะครับ เปิดฝาออกมา แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำมันเครื่อง เครื่องจะไม่ติดนะครับเพราะว่ามันมี เซ็นเซอร์น้ำมันอยู่ครับตัวนี้ ต่อไปเราก็มา เช็คว่ามีน้ำมันเชื้อเพลิงไหม ตรงนี้ครับผม ต่อไปก็มาเปิด ก๊อกน้ำมันครับ คือเลื่อนมาทางนี้ ก่อนสตาร์ทก็ ปิดโช้คครับผมปิดมา เครื่องติดก็ดันกลับครับ ต่อไป จะมีสายตัวนี้คือมันเป็นสวิตช์นะครับผม สวิตช์ฉุกเฉินครับตัวนี้ สายมาจากเครื่องนะครับ ต่อเข้ากับ สายตรงนี้ มันจะอยู่ข้างล่างของ แท่นสอดกิ่งไม้เข้าไปย่อยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสวิตช์ฉุกเฉินนะครับผมเพื่อดับ ต้องกดลงครับผม ต้องกดลงครับตัวนี้ มันจะแตะกับ ลูกล้อตัวนี้ครับผมมันจะดันเข้าไป ทำให้เครื่องดับครับ ส่วนมากลูกค้าจะ บอกมาว่า เครื่องนี้ พอกดสวิตช์ ฉุกเฉินแล้วสตาร์ทต่อไปสตาร์ทไม่ติด น่าจะ ตัวกดเนี่ยครับมันจะ ดันสวิตช์ตัวนี้อยู่ อาจจะทำให้เครื่องไม่ติดได้ครับผม ก็มี คร่าวๆแค่นี้ครับสวัสดีครับผม